เมนูประจำวันจันทร์ที่ สอง เดือนกันยายน Milk Time นม และขนมซาลาเปาไส้ครีม Lunch Time ข้าวผัดอเมริกัน scrambled egg สเต็กไก่ซอสเนงิเลมอน ผัดผักรวม ยากิโซบะ ซุปแครอท และแอปเปิล Snack Time Twist โดนัทและแตงโม After Snack วาฟเฟิลฮ่องกง
Want some milk. I want some milk. I want some milk.
เมนูประจำวันอังคารที่ สาม เดือนกันยายน Milk Time นม และขนมเลมอนเค้ก Lunch Time ชาฮั่ง ผัดหมี่สีชมพู ไก่ตุ๋นเห็ดหอม บรอกโคลีผัดน้ำมันหอย ไข่ม้วนยูนนาน ซุปข้าวโพด และสาลี่ Snack Time แพนเค้กข้าวโพดรูปโดเรมอน และแก้วมังกร After Snack มินิพิซซ่า
I want some milk. I want some milk.
เมนูประจำวันพุธที่ สี่ เดือนกันยายน Milk Time นม และขนมคอนโครมอนซิเออร์ Lunch Time ข้าวผัดรถไฟ ซารุโซบะ ไก่ทอดครีมมะนาว เทมปุระรวม แครอทผัดไข่ ซุปมะเขือเทศ และข้าวโพดต้ม Snack Time banana cake และแอปเปิล After Snack corn dog
Want some milk. I want some milk. I want some milk.
เมนูประจำวันพฤหัสบดีที่ ห้า เดือนกันยายน Milk Time นม และขนมมัฟฟินสตรอเบอรี่ Lunch Time ข้าวอบข้าวโพด อกไก่ย่างเกลือมายองเนส มักกะโรนีผัดซอสมะเขือเทศ ผัดผักกาดขาวใส่หมู สลัดมันฝรั่ง ซุปเห็ด และแก้วมังกร Snack Time วุ้นมิกกี้เมาส์และสาลี่ After Snack โฮต็อกเกาหลี
I want some milk.
เมนูประจำวันศุกร์ที่ หก เดือนกันยายน Milk Time นม และขนม Danish sausage roll Lunch Time ข้าวอบมันเทศ สปาเกตตี้คาโบนาร่า ไก่ตุ๋นมะเขือเทศ ผัดผักสี่สหาย คิมชิทามาโกะ ซุปมิโซะ และแตงโม Snack Time ขนมครกสิงคโปร์และมะม่วง After Snack โตเกียวไส้ครีม
Some milk. I want some milk.